เน่รู้จักสกสคไหม สกสคนะ ไม่รู้จักจริงหรอ รู้จักไหม
แล้วมันคืออะไร
สกสค หรือสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา คือหน่วยงานส่งเสริมสวัสดิการ อาทิเช่น ชปค ชปส สนับสนุนเชิดชูเกียรติครู ดูแลสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และสิทธิ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผม
อืม เกี่ยวสิ เพราะถ้าเรามีหน่วยงานที่ดี มีการพัฒนาครูอยู่เสมอ มีสวัสดิการที่ดี มอบให้ครู และสวัสดิการของครอบครัว คนที่อยู่เบื้องหลัง ก็จะทำให้ครู รักในวิชาชีพของตนเอง มีกำลังใจในการสอน และที่สำคัญ จะทำให้ครูมีความสุข ที่ได้สอนนักเรียน และคุณล่ะ รู้จักสกสคหรือยัง สกสค โปร่งใส ทันสมัย ใส่ใจบริการ บูรณาการความร่วมมือ